สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับแผนกวิชาเลขานุการและการจัดการสำนักงานค่ะ แผนกวิชาเลขานุการและการจัดการสำนักงานตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ปรัชญาของวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ เรียนดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม อัตลักษณ์ บุคลิกดี มีความรู้ คู่ทักษะ แผนกวิชาเลขานุการและการจัดการสำนักงาน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน รวมทั้งสิ้นเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี เปิดการเรียนการสอนสองหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพระดับปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูงระดับปวส ปัจจุบันมีครูประจำแผนกจำนวนสามท่าน ท่านที่หนึ่ง อาจารย์ปวีณเพชรป้อ หัวหน้าแผนกวิชาเลขานุการและการจัดการสำนักงาน ท่านที่สอง อาจารย์ภูลศักดิ์เสือดี ครูพิเศษสอน และท่านที่สาม อาจารย์ศิลาวันปีแย้ม ครูพิเศษสอน นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาการเลขานุการและการจัดการสำนักงาน วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ ที่จบการศึกษาผ่านมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า รุ่น และประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพมากมาย เมื่อนักเรียนนักศึกษาจบในสาขาวิชาการเลขานุการและการจัดการสำนักงาน สามารถประกอบอาชีพได้ตามวิชาที่เรียน ไม่ว่าจะเป็นการรับราชการที่สาวๆหนุ่มๆทุกคนใฝ่ฝัน หรือตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ หน่วยงานเอกชน และพนักงานต้อนรับตามความถนัดของตนเอง แนวทางการศึกษาในระดับสูง หนึ่ง ปวช สาขาเลขานุการ สอง ปวส สาขาเลขานุการ สาม ปริญญาตรี สี่ ระดับปริญญาโท และ ห้า ระดับปริญญาเอก แผนกวิชาการเลขานุการและการจัดการสำนักงาน มีผลงานรางวัลที่โดดเด่นของนักเรียนนักศึกษา เช่น การแข่งขันทักษะพิมพ์เอกสารราชการ และการแข่งขันทักษะพิมพ์อังกฤษ